ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสทางลมหายใจของเราให้ต่อเนื่องให้ชัดเจน นั่งตามสบายวางกายให้สบายไม่ต้องประนมมือฟังไปด้วยโน้มสำเนียกไปด้วย หลวงพ่อก็ได้เพียงแค่พูดชี้แนะแนวทางว่าการเจริญสติเป็นอย่างนี้ การสร้างความรู้สึกรับรู้เป็นอย่างนี้ ให้พวกเราพยายามทำ พยายามทำ แล้วก็หัดสังเกตหัดวิเคราะห์กายของเราวิเคราะห์ใจของเรา ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆเสียก่อนสัก 2-3 เที่ยวอย่าไปบังคับลมหายใจ เสียงก็สักแต่ว่าเสียง การสูดลมหายใจเราก็สูดลมหายใจตั้งแต่เกิด แต่ขาดการสังเกตเฉยๆก็เลยไม่รู้ว่าลมวิ่งเข้าเป็นอย่างไรลมวิ่งออกเป็นอย่างไร การสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆผ่อนลมหายใจมายาวๆสัก 2-3 เที่ยวกายก็จะสบายขึ้นเยอะ ใจของเราก็จะสงบตั้งมั่นขึ้น ความรู้ตัวก็จะชัดเจน ความรู้สึกพลั้งเผลอแล้วก็เริ่มขึ้นมาใหม่ความรู้สึกพลั้งเผลอแล้วก็เริ่มขึ้นมาใหม่จนกว่าจะต่อเนื่อง จนกว่าจะเอาไปใช้การใช้งานได้จนกว่าจะรู้เท่าทันใจของเราจนกว่าจะรู้เท่าทันความคิดกับใจเขาเกิดเขาร่วมรวมกันไปได้อย่างไร เรารู้ไม่ทันเราก็ตั้งสติอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกใหม่ใจก็จะกลับมาอยู่กับลมหายใจ ถ้ากำลังสติของเรามีความต่อเนื่องแรงกล้าขึ้น เขาก็จะเห็นการเกิดการดับของใจการเกิดการดับของความคิดในกายของเราเห็นการ เข้าไปรวมของใจ เห็นการแยกเห็นใจคลายออกจากความคิดซึ่งเรียกว่าแยกรูปแยกนามหรือคลายความหลงหรือเรียกว่าสัมมาทิฏฐิความรู้แจ้งเห็นจริงใจพลิกจากของที่คว่ำ มันมีกันทุกคน มีกันทุกคนแต่เราจะจัดระบบระเบียบให้ถูกต้องหรือไม่อันนี้คือลักษณะของสติอันนี้คือลักษณะของใจ ใจที่ปราศจากกิเลสเป็นอย่างไรใจที่ปกติเป็นอย่างไร ใจที่คลายจากความคิดเป็นอย่างไร ใจที่ไม่มีกิเลสเป็นอย่างไรใจที่บริสุทธิ์เป็นอย่างไร คำว่าลักษณะของสมาธิ ใจที่ปกติใจที่สงบเป็นอย่างไร ความหมายของคำว่าความปกติหรือว่าศีลเป็นลักษณะอย่างไร เราต้องรู้จักลักษณะหน้าตาอาการของใจของเราให้ได้ ใช้ตัวเองให้เป็นหนุนกำลังสติปัญญาไปทำหน้าที่ อะไรเป็นกุศลหรือว่าอกุศลเราอย่าปล่อยวันเวลาทิ้งเสียดายเวลาทุกลมหายใจเข้าออกมีค่ามากมายมหาศาลทุกคนเกิดมาถ้ามีความเกิดก็มีความเสื่อมมีความตาย ความตายไม่ได้เลือกกาลเลือกเวลาไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่ไม่ว่ายาจกไม่ว่าพระราชา ประเทศของเราก็ สูญเสีย องค์พระราชาพระเจ้าอยู่หัวของพวกเราไป ก็ดังที่เราได้ยินข่าวทราบข่าวกัน นี่แหละสูญเสียบุคคลที่มีอานิสงส์มากมายต่อประเทศชาติบ้านเมืองของเรา พวกเราก็พยายามหมั่นสร้างคุณงามความดีตอบแทนบุญคุณตอบแทนแผ่นดินตอบแทนที่ได้มาใส่อานิสงส์แผ่นดินของท่านอยู่ตามความเป็นจริง ทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนเป็นธรรมชาติหมด ใจของเราก็เป็นธรรมชาติ แต่เขาหลงเกิดเขาหลงมาเป็นทาสของกิเลสมาสร้างขันธ์ห้ามายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเป็นตนกายเนื้อแตกดับทางด้านสมมุติ ก็เหลือแต่ทางด้านจิตใจที่จะไปต่อไป สร้างภพสร้างชาติต่อถ้าบุคคลใดมา ละกิเลสแยกรูปแยกนามเดินปัญญาละภพละชาติดับความเกิดได้ก็มองเห็นหนทางเดิน ว่าเราจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดกัน ตราบใดที่ใจยังเกิดก็ให้ ยึดบุญเอาไว้หมั่นสร้างบุญสร้างอานิสงส์ ฝากเอาไว้ใจก็จะได้มีที่พึ่งมีข้าวปกข้าวห่อดีกว่าจะทำใจของเราให้ไปสู่ที่ทุกข์ที่ยากลำบาก สูงขึ้นไปก็สร้างบุญสร้างกุศลแต่ไม่หลงไม่ยึดโอกาสเปิดให้กับพวกเราทุกคน ไม่ว่าอยู่ที่ไหนให้รีบทำอยู่ที่บ้านที่ไร่ที่นาที่ทำการทำงานทำบุญให้กับตัวเราทำบุญให้กับคนอื่นความสมัครสมานสามัคคีความเสียสละความอดทนตื่นขึ้นมาแต่ละเช้าตื่นขึ้นมาเราสำรวจกายสำรวจใจของเรา เรามีความเสียสละเพียงพอหรือไม่หรือว่าจิตใจของเรามีความกังวลมีความฟุ้งซ่าน หรือว่าจิตใจของเรามีความอ่อนน้อมถ่อมตนหรือเปล่ามีพรหมวิหารมีความเมตตามองโลกในทางที่ดีคิดดีจิตใจของเราฝักใฝ่ในบุญในกุศลหรือไม่เราก็พยายามแก้ไขเสียขณะที่ยังมีกำลังกายที่แข็งแรงอยู่มันไม่เหลือวิสัยโลกล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขใหม่ปรับปรุงตัวเราใหม่ตลอดเวลา ไม่มีที่ไปไม่มีที่มาเข้ามาวัดมาสร้างบุญสร้างอานิสงส์ร่วมกัน หลวงพ่อก็พาทำทุกอย่างอะไรที่จะเกิดเป็นบุญให้กับมหาชนให้กับทุกคน มีโอกาสก็ขอเชิญมาร่วมได้ตลอดเวลาหลายสิ่งหลายอย่างหรืออยากจะมาร่วมสร้างมหาเจดีย์ด้วยก็เชิญหรือว่าอยากจะมาตั้งโรงทานก็มาโอกาสเปิดให้กับทุกคน ส่วนการเจริญภาวนาส่วนการขัดเกลากิเลสเราต้องพยายามทำตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ตั้งแต่ตื่นขึ้นรู้กายรู้ใจแก้ไข อะไรผิดพลาดรีบแก้ไขอะไรไม่ดีก็รีบแก้ไข สักวันหนึ่งเราคงจะถึงจุดหมายปลายทางกันเอาละวันนี้หลวงพ่อก็ขอเจริญธรรมเป็นตอนนี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสรรค์ต่อทำความเข้าใจกันนะ